ผมนายสมานลุงจำรัดนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 วันนี้จะมารายงานปัญหาภัยแล้งของหมู่ที่ 11 ที่จะเป็นหมู่บ้านต้นๆของตำบลทุ่งหลวงเลยก็ได้นะครับที่ประสบปัญหาภัยแล้ง เพราะว่าเกษตรกรพอช่วงหน้าแล้งจะไม่มีน้ำให้ใช้ในการทำการเกษตรนะครับเพราะว่าลำน้ำลำห้วยแห้งนะครับพอช่วงเดือนมกราน้ำก็จะไม่มีแล้วถ้าไม่มีการสร้างฝายเก็บกับน้ำไว้เป็นระยะระยะนะครับน้ำก็จะไม่มีครับแล้วก็ช่วงเดือนกุมภามีนาน้ำก็จะไม่มีใช้ในการเกษตร เมื่อเกิดปัญหาแบบนี้เมื่อเกิดภัยแล้งนะครับเราก็ได้พูดคุยกับชาวบ้านนะครับแล้วก็ได้ทำประชาคมกับหมู่บ้านว่าต้องการสร้างฝายตรงจุดไหนจุดไหน เพื่อสร้างฝายกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตร ในช่วงหน้าแล้งของทุกปีนะครับเพื่อแก้ปัญหาให้ทำการเกษตรให้ได้ยืดระยะเวลาเพื่อรอฝนใหม่ หลังจากที่เราได้ทำประชาคมหมู่บ้านนะครับได้ทำของงบประมาณจากกรมทรัพยากรน้ำมาสร้างฝายนะครับชาวบ้านก็ได้รับผลประโยชน์ได้มีน้ำกักเก็บไว้ใช้ในช่วงภายหน้าแล้งนะครับและได้สร้างฝายไว้ถึงกับ2ตัวว่าพี่น้องทำการเกษตรนะครับได้ช่วงใช้ภัยแล้งก็ได้บรรเทาลงไป นะครับ
ขอบคุณนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำและสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 7 นะครับ
ขอบคุณครับ